ร้อนก็ร้อนปีนี้ ปลาก็ไม่มี ไม่รู้ไปไหนเม็ด
มันเป็นเพราะเราทั้งนั้น เรารังแกธรรมชาติพ่อ ทั้งที่เราเกิดจากธรรมชาติ ตั้งแต่เกิดบิ๊กแบง เกิดดวงอาทิตย์ กลายเป็นดาวเคราะห์ และมันก็เกิดโลก พอเกิดโลกก็เกิดสภาพอากาศ เกิดทะเล ต่อมาก็เกิดแผ่นดิน พอมีแผ่นดิน มีสัตว์เลี้ยง มีวัฒนาการ จนเป็นมนุษย์แบบพวกเรา เราเกิดจากธรรมชาติ แต่เราทำลายธรรมชาติ
ฮะ แล้วเอ็งไปรู้มาจากไหนอะ
นี่แหละ อย่างที่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้กล่าวไว้ว่า การศึกษาเป็นทางออก เป็นวิธีทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของเรายั่งยืน
อืม เยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีค่ะ ห้องเรียนห้องนี้เราเรียกว่าห้องเรียนดาราศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าภายในห้องเรียนของเรามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไชยคราม ตำบลไชยคราม อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรามีห้องเรียนดาราศาสตร์ที่เปลี่ยนจากห้องเรียนแบบปกติ เป็นห้องเรียนแบบสื่อผสม โดยเรียนรู้ผ่านระบบสื่อแสงสีเสียง ที่ให้ข้อมูลสำหรับเด็กในชุมชนและเด็กนอกสถานที่ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำเนิดของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ระบบสุริยะ โดยผ่านประสบการณ์การละเล่น การทำกิจกรรมระหว่างครูและผู้เรียน นอกจากห้องดาราศาสตร์จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กและทุกๆ คนแล้ว ยังคงปลูกฝังให้เห็นความสำคัญการกำเนิดของโลก ก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นดิน ฟ้า ป่าและน้ำ เพื่อให้เด็กและทุกๆ คนได้มีความรัก รู้จักหวงแหน ช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อม และธรรมชาติให้อยู่ยืนยาวขึ้นค่ะ นอกจากนี้เรายังเปิดช่องทางออนไลน์ของห้องเรียนดาราศาสตร์ออนไลน์ เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ทำให้เกิดความเข้าใจถึงความรู้และกิจกรรมอย่างแท้จริงค่ะ ห้องเรียนดาราศาสตร์แห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้ร่วมกันสร้างห้องเรียนดาราศาสตร์แห่งนี้ให้ได้มาตรฐานอย่างแท้จริง ค่ะ พวกเราร่วมกันเสริมสร้างความรู้และปลูกฝังระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ อยู่อย่างไรให้ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กCHAIKRAMยังมุ่งมั่นตั้งใจว่าอนาคตเราจะสร้างตามแผนที่วางไว้ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ สนามหญ้าเทียม สนามฟุตบอลขนาดเล็ก ลานกิจกรรมปีนป่าย ให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ได้มาตรฐานต่อไปค่ะ